สวัสดีครับ ช่างพลคนกันเองครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ <laughs> วันนี้ผมมาทำคลิปให้ความรู้นี่ ทำตัวเป็นผู้รู้ <laughs> อันนี้เป็นเรื่องของ logic จริงๆนะครับเป็นตรรกะจริงวันนี้ผมจะมาเล่าถึงเรื่อง การชิมคอกีตาร์หรือว่าการลองคอกีตาร์นะครับนะฮะเราชิมคอหรือลองคอกีตาร์ในกรณีไหนผมยกตัวอย่างอย่างเช่นกีตาร์เพื่อนๆอาจจะเคยเจอปัญหาอย่างนี้นะครับเวลาเรา set up ใช่ไหมบางที เราขันน็อต saddle หรือว่าเราปรับ ฐานหย่องหรืออะไรก็ตามเนี่ยจนสุดลงสุดแล้วเนี่ย แต่สายมันยังสูงอยู่ นั่นหมายความว่าคอกับหย่องเนี่ยมันไม่ได้องศามันไม่ได้ balance กันหรืออีกกรณีหนึ่งก็เหมือนกับเวลาเราเซตคอตั้งคอเนี่ยขันน็อตหนอนน่ะหรือน็อต saddle น่ะ สูงมากแทบจะหลุดจากตัว saddle แล้วมันก็ยังเขาเรียกว่า มันก็ยังเตี้ยอยู่ มันก็ยังเตี้ยอยู่อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าคอองศาคอกับไอ้หย่องมันไม่ balance กันนะครับนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราต้องมาชิมคอกีตาร์หรือว่าเราต้องมา หนุนคอลองคอกีตาร์นะครับนี่คือเหตุผลแต่ว่า วันนี้ผมมาโฟกัสเรื่องที่ว่า เราจะชิมคอหรือลองคอกีตาร์ในแบบไหนนะครับให้ถูกวิธีนะครับตำแหน่งในการชิมคอนะครับเพราะสิ่งที่ผมเห็นมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย โอ้เยอะมากว่าจากประสบการณ์ของผมนะครับจากการที่มีโอกาสได้ซ่อมกีตาร์ให้กับเพื่อนๆนะแล้วก็มีโอกาสได้ถอดคอกีตาร์แล้วก็เห็นวิธีการชิมคอกีตาร์หรือว่าการลองคอกีตาร์นะซึ่ง ส่วนใหญ่แทบจะ 90% นะครับเป็นตำแหน่งที่เพื่อนๆชิมกันผิดพลาดนะครับฉะนั้นแล้วผมอยากจะมาแนะนำสิ่งนี้นะครับเพราะว่าการชิมคอหรือการลองคอในผิดตำแหน่งเนี่ยมันเป็นผลเสียส่งผลให้กีตาร์ต้องมาแก้ เปลี่ยน fret ใหม่ปรับหน้า fingerboard ใหม่นะครับซึ่งผมทำเคสเนี้ยเยอะมากนะครับเพื่อนๆผมกล้าพูดได้เคสเนี่ย ผมทำการแก้ไขในกรณีจากเหตุที่เกิดจากการลองคอ การชิมคอน่ะที่ผิดตำแหน่งแล้วนำไปสู่การจะต้องมาเปลี่ยน fret และปรับหน้า fingerboard ใหม่เนี่ยผมทำมาไม่ต่ำกว่า100เผลอๆผมว่าผมทำกีตาร์อย่างเงี้ยเคสเนี้ย น่าจะเป็นพันแล้วจากประสบการณ์8 ปีผมนะครับนะฮะมิฉะนั้นแล้วผมอยากจะมาแบ่งปันสิ่งนี้นะครับเพราะว่าเพื่อทำความเข้าใจให้ถูกต้องนะครับสำหรับ คนที่รักกีตาร์คนที่เป็นนักโมกีตาร์นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะพยายามอธิบายนะครับโดยใช้เครื่องมือลูกทุ่งเนี่ยที่ จะพยายามอธิบายให้เพื่อนเข้าใจนะครับคลิปนี้มีประโยชน์นะครับเพื่อนๆนะครับอยากให้เพื่อนๆเข้ามาดูกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมไปดูกันนะครับเพื่อนๆนี่แหละครับ ผมได้นั่งทำกีตาร์นะครับกำลังนั่งทำกีตาร์ตัวนี้อยู่แล้วก็นี่ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ผม ถอดคอมาเพื่อจะทำการแก้ไขตัวนี้ผมจะจัดเขาเรียกว่า spacing ระหว่างสาย 1 กับสาย 6 ใหม่ครับให้มัน balance กันแต่มาเห็นวิธีการชิมคอแบบนี้นะครับ นี่ครับซึ่งแทบจะ 90% ที่ผมมีการได้รื้อกีตาร์เพื่อนๆเนี่ยกีตาร์คุณลูกค้านะครับ ออกมาส่วนใหญ่จะชิมคอกันในแบบนี้ครับซึ่งผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า มันผิดพลาดนะครับมันเป็นเรื่องที่ผิดและมันจะส่งผลเสียกับกีตาร์นะครับฉะนั้นแล้วกีตาร์ตัวนี้นะครับต้องก่อนอื่นผมขอขอบพระคุณพี่ตีนะครับพี่ตีเหมียวไมอามี่เราเนี่ยครับเหมียวซีล่าไมอามี่ <laughs> มือกีตาร์สายทะเลนผู้น่ารักของผมเนี่ยนะครับได้ทำการขออนุญาตพี่ตีไปแล้วนะครับแล้วก็กราบขอบพระคุณพี่ตีไว้ด้วยที่ ขออนุญาตเอากีตาร์นี้มาเป็นเคสตัวอย่างนะครับขอบพระคุณครับพี่ตีครับนี่พี่ตีก็เป็นช่างซ่อมกีตาร์เหมือนกันครับเป็นช่าง set up กีตาร์และเป็นช่างพันปิกอัพกีตาร์นอกจากเล่นกีตาร์เก่งแล้วก็ยังเป็นช่างที่เก่งด้วยนะครับขอบพระคุณพี่ตีไว้ณที่นี่ด้วยนะครับโอเค นี่แหละครับเพื่อนๆเดี๋ยวนะ นี่คือการชิมคอที่ผิดส่วนใหญ่ทุกคนจะชิมอยู่นี่ ถ้าไม่ชิมในน็อตก็จะชิมหลังน็อต คราวนี้ตำแหน่งที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆชิมกันจริงๆนะ เดี๋ยวนะอยากให้เพื่อนๆเนี่ยย้ายตำแหน่งมาชิมไปตรงนี้ เดี๋ยวนะผมแกะออกไหม แกะเลยนะพี่ตีนะ <laughs> เราพี่กีติดกาวไว้จริงๆตำแหน่งที่อยากให้ชิมอยากให้ชิม ขึ้นมาเนี่ยครับ ขึ้นมาเหนือ น็อต2ตัวนี้ ไม่ใช่อย่างนี้นะครับหรือไม่ใช่บางตัว ก็ชิมอยู่อย่างนี้ถ้ากรณีที่ ฐานมันยาวอย่างนี้หลายคนก็ชิมงี้หลายคนก็ชิมงี้แต่จริงๆตำแหน่งที่ชิมอยากให้ชิมอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมมาอธิบายเหตุและผลให้ฟังนะครับโอเคครับเพื่อนๆกลับมาครับผมเตรียมอุปกรณ์ที่จะอธิบายให้เพื่อนฟังแล้วครับ <laughs> นี่แหละครับอันนี้ยกตัวอย่างนะครับเพื่อนๆนี่อันนี้เปรียบเสมือนเป็นฐานของเพจนี่นะฐานคอนี่นะซอกคอตรงนี้ นี่ก็คือตรงนี้นะ ส่วนไม้บรรทัดเนี่ยให้เปรียบเสมือนเป็นเนี่ยเป็นคอนะเป็นฐานตัวเนี้ย นี่นี่นี่ <laughs> นี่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 นะผมก็จะมาทาบให้ดูเพื่อนๆดูเงี้ยเราจะอธิบายนะเพื่อนๆนะ <laughs> ก็อย่างที่เบื้องต้นผมพูดไปแล้วว่าเราชิมคอเราหนุนคอเพราะว่าเขาเรียกว่าองศาของคอเนี่ย มันไม่ matching กับ ตำแหน่งของหย่อง เวลาเราเซตแล้วเนี่ยมันไม่ได้อยู่ใน point ที่เหมาะสมนะครับมันไม่ได้อยู่ในจุด ที่เหมาะสมมันเซตแล้วมันไม่ลงตัวนะครับแต่ถ้ากรณีที่มัน ถ้ามันเขาเรียกว่ามันองศามัน เหลือนิดเหลือหน่อยเราก็ใช้วิธีการชิมใช่ไหมครับแต่ถ้ามันเยอะเกินไปนะครับการแก้ชิมคออย่างเดียวมันอาจจะไม่ นำไปสู่การแก้ไขได้อาจจะต้องมานี่นะครับอาจจะต้องมาแต่ง องศาตรงนี้นะครับให้ช่างเขา เราเตอร์ตรงนี้ trimmer ใช้เครื่อง trimmer แต่งองศาตรงนี้ให้ใหม่ถ้ากรณีที่มันเพี้ยนเยอะมากจริงนะ <laughs> มันก็มีนะครับกรณีที่แบบว่าเรา จับกีตาร์จับ body มาจากคนละที่อย่างเงี้ยที่จะมาใส่มาโมรวมกันบางทีมันไม่ได้องศาจริงๆอาจจะ การชิมอาจจะช่วยไม่ได้อาจจะต้องมาแต่งองศาตรงนี้ใหม่นะครับเดี๋ยวช่างเขาจะมีกิ๊กในการ ทำซอกคอนี้ให้ใหม่นะครับอาจจะต้องมาแต่งตรงนี้หรืออาจจะต้องปาดองศาตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ความเหมาะสมช่างเขาจะพิจารณาให้นะครับแต่ถ้ากรณีนิดหน่อยเงี้ยเราใช้วิธีการชิมคอ มาดูกันผมจะอธิบาย ให้เพื่อนๆฟังกันว่าการชิมคอที่ถูกตำแหน่งอ่ะมันควรจะอยู่ตำแหน่งไหนนะ มันจะเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆเนี่ย ที่อย่างที่ผมบอกแล้วว่าการชิมเนี่ยมันควรจะชิม ให้อยู่เหนือตรงนี้ไป เนี่ย เหนือรูน็อตตัวหลังนี้ไปนะครับส่วนใหญ่เพื่อนๆก็จะมาชิมตรงนี้หรือไม่ก็จะมาชิมด้านหลังตรงนี้ เดี๋ยวผมมาพูดให้ฟัง กระดาษที่ชิมเพื่อนๆก็นี่เลยนะครับ <laughs> เอาเท่าที่หาได้นะครับเพื่อนๆแต่ก็ขอให้เป็นกระดาษแข็งนี่ก็เป็นกระดาษทราย มีกระดาษทรายหรือว่าท่านมีเยื่อไม้เงี้ยเพื่อนๆมีเยื่อไม้ก็ตัดมาชิมได้นะครับ แล้วแต่ ความหนาความบางแล้วก็แล้วแต่ท่าน เพื่อนๆคำนวณดูแล้วว่ามันจะต้องเท่าไหร่มันถึงจะเหมาะนะครับ คราวนี้ผมอธิบายเงี้ย ซึ่งปัจจุบันเนี่ยไอ้แผ่นชิมคอเนี่ยเขาถูกทำออกมาขายแล้วนะครับแต่มันค่อนข้าง มีราคาที่แพงเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ <laughs> คือผมเคยเห็นของ SteelMax นะของ SteelMax เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ของ SteelMax ผมมีโอกาสได้รื้อคอตัวหนึ่งออกมานะครับถอดคอตัวหนึ่งมาแล้วก็เห็นแผ่นไม้ชิมก็เขาทำเป็นมาตรฐานมากนะครับอันนั้นแต่ว่าราคามันเนี่ย ถ้าสั่งแล้วรวมส่งมาก็ตกแผ่นละ300นิดๆแล้วนะครับซึ่งมันก็ดูจะอันนั้นเกินไปนะครับแต่ก็มาตรฐานเขาเรียกว่ามาตรฐานเป็นเรื่องราวของมาตรฐานแต่ถ้าเราทำกันเงี้ยก็ไม่ได้ผิดพลาดนะหาอุปกรณ์ที่หาได้เงี้ยมาชิมคอกันนะครับโอเคเดี๋ยวผมขึ้นภาพตัวอย่างที่เป็นแผ่นชิมของ SteelMax นะครับ นี่ตามรูปนี้นะครับ โอเคคราวนี้ เพื่อนๆมาดูนะครับเหตุผล ผมมาร์กไว้ก่อน ต้องใส่ นี่ต้อง นี่ จุด ตำแหน่ง4จุดนี้นะ อันนี้รูน็อตนะ <laughs> นี่มา ส่วนใหญ่เพื่อนจะมา ชิมกันตรงนี้ใช่ไหมครับ ชิมกันนี้หรือไม่ก็หลังเนี้ยส่วนใหญ่จะชิมกันอย่างนี้ เราก็จุดประสงค์เพื่อเราจะได้ทำให้องศาคอมัน ปลายมันกระดกแหงนขึ้นนะครับเพื่อที่ได้องศานะครับแต่ผมจะเล่าให้ฟังว่าเหตุผลที่มันไม่ควรชิมอย่างนี้นะครับนี่เปรียบเสมือนเวลาเราขันน็อตอันนี้เป็นคอนะ พอเราชิมอย่างนี้นะเพื่อนๆ เราขันยึดเนี่ยน็อตยึดตรงนี้ใช่ไหมครับ ยึดปุ๊บ ตรงนี้ก็ยึดปุ๊บ คอมันนานไปนะเพื่อนๆ มันดัดเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเพื่อน มันถูกชิมมันก็จะเป็นลักษณะแหงนขึ้นอย่างนี้เดี๋ยว สมมุติไม้ชิมนี้ผมจะได้ให้เห็นว่าไม้ชิมตรงนี้ใช่ไหมเป็น ตอนแรกคอมันก็จะตรงอย่างนี้อยู่แต่พอวันเวลาไปแล้วเนี่ย แรงจากการขันตรงนี้ก็มันก็กดอยู่ตลอดเวลาไม้เนี่ยมันเป็นอุปกรณ์ที่มีเขาเรียกว่า เวลามันโดนอากาศ เสี้ยนไม้มันก็ขยับตัวหดตัวไปเรื่อยนะครับคราวนี้วันเวลานะมันจะถูก ดัดเพราะเราไปเขาเรียกว่าไงไปวางทาบอย่างเงี้ยมันจะถูกคอมันจะแอ่นอย่างนี้ นี่ครับเพื่อนๆคราวนี้ปลายเนี่ยมันจะกระดก เนี่ย ปลายมันกระดกกระดกมันก็ทำอะไรมันก็ติดเฟดครับ มันเป็นอย่างนี้นะครับส่วนใหญ่มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ เหตุผลที่อย่างเงี้ย พอนานไปเนี่ยแล้วเราไปขันตรงเนี้ยยิ่งถ้าเรายึดตรงนี้แรงเนี่ยโอกาสที่ทำให้วันเวลามันถูกดัดมันก็จะง่ายขึ้นเรื่อยๆ ขันตรงนี้อีก เห็นไหมมันถูกดัดจนแอ่น ปลายกระดกแล้วมันก็จะติดเฟดเวลาเราดันสายอะแรกๆมันอาจจะไม่ได้แอ่นมากแต่หลังๆเริ่มดันสายเริ่มติดแล้วเนี่ยนี่คือเหตุผล อาจจะเกิดจากการชิมคอแบบเนี้ยผิดอย่างเงี้ย ตำแหน่งนี้ก็ยังถือว่าผิดนะครับเพราะว่าแรงกดเนี่ยมันยังมีน็อต2ตัวตัวนี้ ขันยึดเพื่อกดเนี่ยมันก็จะแหงนแต่ถามว่าที่ผมแนะนำว่า ให้ชิมตรงเหนือขึ้นมาจากน็อตตัวท้ายก็เพราะว่าไงครับ เพื่อนๆก็ว่าอ้าวตัวนี้มันก็ยังกดตัวนี้อยู่ แต่ น็อต2ตัวหลังเนี่ยมันอยู่ด้านนี้ มันทำการ รั้งตัวนี้เหมือนมันชักเย่อตัวนี้ไว้ มันมีแรงต้านจากตัวนี้ไว้ มันจะทำให้คอตรงนี้ไม่แอ่นเพื่อน นึกออกไหมครับเนี่ยมันด้านอย่างนี้ไว้ เมื่อชิมคอแล้วก็ให้ขันคอพอประมาณนะครับท่าน ไม่ได้ถึงกับว่าขันจนแน่นแบบเอาเป็นเอาตายนะครับขันคอนะครับ ประมาณนี้ เห็นไหมครับถ้าชิมอย่างเงี้ย มันจะไม่มีผลต่อคอ คอตรงนี้ปลายมันจะไม่กระดกแต่ถ้าเพื่อนๆลองไม้ที่ตรงเนี้ย ในอนาคตข้างหน้าครับวันเวลาไม้มันถูกดัดเรื่อยๆมันก็จะแอ่นเงี้ย คราวนี้ถ้ามันแอ่นเยอะนะ หลายคน ไม่รู้นะ อย่างกีตาร์เนี่ยจะพูดแบรนด์ก็จะ ก็มีการขันปรับน็อตจากตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ ทะแยงเพื่อนี้ไป วันเวลามันก็ถูกดัดงี้เหมือนกัน คราวนี้ วิธีแก้ บางทีพอมันคอแอ่นเงี้ยมันก็จะทำให้เวลาเราวัดคอมองคอมันแอ่นใช่ไหมเพื่อนๆก็จะไปขันเหล็กขันคอสู้มัน พอขันได้มันตรง วันข้างหน้ามันโดนดัดอีกคราวนี้เหล็กขันคอสุดมันก็จบแล้วครับคราวนี้เพื่อนๆจะต้องมา ผมเนี่ยที่ผมบอกว่าผมแก้มาหลายตัวก็ต้องมาถอดเฟดแล้วก็ต้องมาเลเวลตรงเนี้ย ปรับ ปรับหน้า fingerboard ตรงนี้แล้วต้องวาง fret ใหม่ แต่ถ้ามันเป็นไม่มากเราก็ใช้วิธีการ level fret นะครับช่วย แต่อย่างเงี้ยผมจึงได้แนะนำว่าการชิมคอที่ถูกต้องควรจะให้มันอยู่เหนือน็อตท้ายตัวนี้มาครับเพื่อให้น็อต คู่เนี้ยทำการ นี่ครับ ลังตัวนี้ไว้ไม่ให้คอมบิด นี่คือตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับเพื่อนนี่ท่านก็เนี่ย ตำแหน่งที่ต้องมันควรจะอยู่งี้ นี่เพื่อนๆถ้าได้มีโอกาสชิมคอกีตาร์ ก็อยากให้ วิธีการนี้นำไปชิมคอในตำแหน่งนี้นะครับ เพื่อนจะชิม ตรงที่เบ้าคอนี้ก็ได้หรือเพื่อนจะมาชิมที่ ตรงนี้ก็ได้แล้วแต่ความสะดวกนะครับ นี่ ตำแหน่งที่ควรชิมควรจะอยู่ตรงนี้นะครับจากเหตุผลที่ผมเล่าให้ เพื่อนๆฟัง โอเค เป็นไงครับพอได้ความรู้ไหมครับนี่คือตำแหน่งนะโอ้โหพูดมาซะยาวเลยมีแค่นี้ครับเนี่ยมีแค่นี้มีแค่นี้
เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆครับ <laughs> ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสที่จะได้ชิมคอกีตาร์นะครับขอเป็นตำแหน่งนี้ครับเพื่อนๆมันจะเป็นผลดีกับกีตาร์เพื่อนๆนะครับซึ่งถ้าเราชิมผิดตำแหน่งอย่างที่ผมยกตัวอย่างมานะครับมัน จะส่งผลเสีย อนาคตจะต้องเนี่ยต้องมาให้ช่างถอด fret ปรับหน้า fingerboard ให้อย่างเงี้ยเนี่ย ช่างทำมาเยอะมากนะครับเนี่ยเราก็เป็นสิ่งที่ช่างเอามาฝากเอามาทำคลิปเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ขอบพระคุณนะครับทุกการรับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามให้ช่างพลด้วยเด้อ <laughs> แชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ครับไว้ผมมีคลิปมีความรู้ดีๆจะมาบอกนะครับเพื่อนๆครับวันนี้สวัสดีครับ <laughs>